เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ mixzen Channel วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Creaks ใน part ที่ 5 กันแล้วใช่ไหม หลังจากครั้งที่แล้วครับที่เกิดเหตุการณ์กลุ่ม มนุษย์นกโดนโจมตี แล้วเขาเดินทางหนีออกไปทางไหนก็ไม่รู้ ส่วนเราฮะก็ยังไม่ทราบครับว่าเราจะไปไหน แต่รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นห้องเดิมใช่ไหม ใช่ห้องเดิมครับ ไอห้องที่เป็นรูปภาพด้านบนนะฮะจำได้ใช่ไหมที่เป็นอะไรนะ นกเดินทางออกมาจากถ้ำอะครับ ห้องนี้ผมก็ชอบการดีไซน์นะ คุณดูตรงกลางนะ คุณเห็นใช่ไหมว่ามันไม่ได้เหมือนแค่เครื่องดนตรีอะ มันเหมือนหน้าครับ มีลูกตาเยื้องล่างเป็นปาก แล้วก็ไอ ผู้แฉกของท่อเสียงนี่ก็น่าจะเป็นเหมือนกับผู้ของชุดนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อดีกว่าครับ ตรงนี้อาจจะไม่ต้องแก้ puzzle แล้วครับ ผมมองว่าเราอาจจะต้องไปหาพวกเขา โอ้ชิบหายละ แก้ครับ แก้อยู่ดี <laughs> ให้ตายเถอะ เอ้า ชิบหายแล้วคุณ อ๋อ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมลงไปล่างขวาใช่ไหม ตอนนี้บันไดโดนปิดแล้วครับ ผมป้องกันตัวเองก่อนเลย อ๋อ โอเค ผมรู้ละ ก่อนจะต้องขังแมงกะพรุนไว้ตรงนี้ครับ โอ้ ผมอยู่ตรงบันไดผมไม่สามารถนี้ได้ครับ ผมไม่สามารถใช้สวิตช์ได้ ต้องใช้สองมือในการเปิดครับ โอเคครับ ณ จุดตรงนี้ ผมทำยังไงต่อนะ ล่อไปตรงนี้ใช่ไหม พอล่อสุนัขมาตรงนี้ครับ โอเค สับสวิตช์ตรงนี้ แล้วยังไงต่อครับ หรือว่าผมอาจจะขึ้นด้านบนได้แล้วครับ ยุย ด้านล่างเป็นร่องนั่นนะครับ โอเค ขังแมงกะพรุนไว้ก่อนครับ เพราะว่าไม่มีสวิตช์ให้ทำอย่างอื่นแล้วอะ อ๋อเดี๋ยวนะ คันโยกสีฟ้านั่นอยู่ตรงนั้นนี่ครับ อ๋อ puzzle ยกลิฟต์ขึ้นไง ผมลืมไปได้ยังไง ตอนที่เรามาในตอนแรกครับ เรามาโดยการที่กำแพงมันเลื่อนลงมาใช่ไหม แปลว่าคราวนี้เราจะต้องใช้ตู้หนังสือนี้ครับ ยกขึ้นไปแล้วพาเราขึ้นครับ โอเค เอาเร็วเร็วเป็นไอช้าไปช้าไป โอเคถ้าสุนัขกลับไปที่เดิมอันนี้ก็จะถูกยกขึ้น ผมก็จะขึ้นมาครับเรียบร้อยครับ อันนี้น่าจะเป็นอันไปต่อครับเสื้อผ้าใครไปตากเฮ้ยเสื้อผ้าใครไปตากอยู่ตรงนั้นน่ะ โอเค โย้ยเมื่อกี้ผมไปเกาะขอบกำแพงได้เลย ภาพเลยไม่ลงมาด้วย โอเคครับอะไรรูปปั้นอะไรวะเนี่ยมนุษย์ไก่เหรอกับแมวเหรอ โอเคครับลง อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยพัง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  ขึ้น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  โอเคครับขึ้นยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ ตรงนี้ตรงที่เขาโดนโจมตีเนี่ยครับ เราจะตามไปหาพวกเขาใช่ไหม อ๋อแกยังอยู่นี่อยู่เลย แกกำลังหาหนังสือทดแทนอยู่ อ่ะฮะ ให้ไปตามหนังสือ บอกให้ นกหัวขวานตัวนี้ไปตามหนังสือให้ ดูเหมือนมันจะไม่สนแล้วครับมันจะไปโจมตีครับ โอเค รูปภาพตรงนี้นะครับ คนแก่กับ นกเหรอครับมนุษย์นกตามดูอยู่งั้นเหรอ อ่ะฮะ อ๋อผมต้องควบคุมด้วยเหรอ ไปเลย <laughs> เนียนโอ้โหคราวนี้มีปืน ชิบหาย ดีนะที่เขาหันพร้อมกัน ทิศทางเดียวกันถ้าเขาหันคนละทิศทางเนี่ย แย่เลยครับ โอเค อะไรอ่ะ ต้องเนียน
Jo.
<laughs>
Tak ne. Tak jo.
เนาะ
Ne. Jo, jo.
มาเล่นฉากรักอะไรกันตรงเนี้ย
Jo.
โอเคครับ
Ne, ne.
มาถึงหลุมอ๋อ เวลาน้ำชาครับแปลว่าเขามีบ้านหลบอยู่ในรู ก็คือ หลีกหนีจากผู้คนมาอาศัยอยู่ในรูอย่างนี้เหรอ ไม่ยุ่งกับโลกเบื้องบน หรือว่านี่คือจุดเริ่มต้นเผ่าพันธุ์เขาครับ มาอาศัยอยู่ในด้านล่างนี้แต่แรกแล้ว โอ้ แล้วคอยหลบหนีสายตาผู้คนเอาไว้ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย แล้วผมเหยียบตรงนี้เหรอครับโอ้เหยียบไม่ได้ด้วยต้องขึ้นด้านบนเลย ทางอย่างขาดอย่างพัง โอเคครับ ขึ้นมาทางนี้ ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ แล้วก็มีสวิตช์ตรงนี้ อ๋อเหยียบแล้วขึ้นโอเค เป็นแค่ลิฟต์ขึ้นเฉยๆส่วนอันนี้ สะพานครับ เดี๋ยวนะถ้าผมเปิดสะพานผมก็ชิบหายสิ ใช่ไหมล่ะคุณ ใจเย็นนะ ถ้าผมเปิดสะพานนะผมชิบหายแน่มันจะเดินมาทางขวาแล้วมันจะลงมาด้านล่างมาหาเราครับ โอเค เอาโดนด้วยเหรอตรงบันได นึกว่าไม่โดน โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ เป็นสวิตช์ไฟเหรอแปลว่าต้องถูกใช้งานในการฉายให้ตัวเนี้ยโดนแช่อยู่ แล้วถ้าสวิตช์ตรงนี้ก็จะเปิดเส้นทางตรงนี้ครับ อ๋อโอ้โห เกมของความเร็วครับผมต้องทำทั้งหมดที่บอกมาโดย ให้ผมไปเร็วกว่าแมงกะพรุนครับ เพราะว่าผมต้องห้ามโดนแมงกะพรุนดักแล้วผมต้องไปดักหน้าแมงกะพรุนอีกทีหนึ่ง เนี่ยฮะ โดยการที่ เดี๋ยวเมื่อกี้รอให้มันมาใหม่ก่อน ถ้าผมสับคันโยกผมจะมีเวลาแป๊บเดียวครับ เนี่ยแหละมันเริ่มสังเกตแล้วว่าไปไม่ได้มันก็จะกลับ โอ้ชิตไม่ได้ดิ เฮ้ยไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แย่เลยฮะ เอ้ยโดนจี อ๋อนี่ไงผมลืมสวิตช์อันนี้มันน้อยเปิดไฟด้านล่างไว้ป้องกันแมงกะพรุนให้ โอเค ก็ว่าอยู่ผมลืมอะไร ลืมสวิตช์ไฟด้านบนได้ยังไงครับเนี่ย โอเค ถ้ามันขึ้นไปแล้ว มันก็จะขึ้นไปบนสุด เดี๋ยวนะ ถ้าแบบนี้มันก็ไม่ work เท่าไหร่ครับ ผมต้องบังคับให้เขาลงไปด้านล่างให้ได้สิ ผมต้องสับคันโยกอีกทีหนึ่งครับ โอเค โอเค เอาใหม่นะครับ โอเค สับคันโยกอีกทีหนึ่งครับ แล้วคราวนี้เราก็ต้องไปเลยครับ โอเค มันก็ต้องมาหาสวิตช์ตัวนี้ แล้วผมก็จะเปิดเพื่อให้มัน กลับกลายไปเป็นลูกโลกครับ โอ้ ไม่ใช่แค่นี้เหรอ ตายละ ผมต้องกลับไปสับสวิตช์อีกทีหนึ่งด้วยเหรอ โอ้ ลืมไปเลยว่ามันมีร่องไอ้ร่องเล็กๆนั้นมึงก็นับด้วยเหรอ โอเคครับ ตอนนี้ได้เวลา ซับ โอเค ถ้าเป็นแบบนี้ อ่ะฮะ รอเลยครับ เรียบร้อยพอดีเป๊ะ ได้สักที <laughs> อย่างนานคุณ ลงตรงนี้ แล้วก็ โอ้โห ทำทั้งหมดนี้เพื่อมาเปิดสวิตช์อันนี้ โอ้ ให้ตายเถอะ แล้วผมจะไปทางนู้นยังไงอะ สวิตช์เหลืองน่ะ อยู่ฝั่งนู้นเลยแล้วซึ่ง ผมไม่มีทางกระโดดถึงอยู่แล้ว หรือว่า อ๋อ โอเค มันมีสะพานอยู่ด้านล่างซ้ายครับ น่าจะเป็นเป้าหมายของเราต่อไปครับ โอเค คราวนี้ผมต้องไปลงไป ด้านล่างซ้ายด้านล่างของตัวอาคารครับ ล่างซ้ายของตัวอาคาร ส่วนนอกอาคารน่ะจะไปทางอื่นต่อครับ โอเคครับ บังคับหลอดไฟเหมือนเดิมครับ มีแค่โยกซ้ายกับขวาทีละขั้น มันจะหยุดตามจุดที่เป็นข้อของหลอดไฟครับ โอเค แล้วคันโยก อ๋อ ผมลืม มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ด้านบนสุดครับ ผมมองไม่เห็น โทษทีนะทุกคน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ่ะ ถ้ามีตัวนี้ที่เป็นเหมือนตัวกั้นแสง ผมอาจจะเล่น mechanic เพิ่มได้สักอย่างสองอย่างครับ แต่ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่าหรอกนะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นตรงนี้ครับ ผมจะล่อตัวนี้มาครับ พอผมล่อมันมาใช่ไหม มันก็จะมาตรงนี้ครับ ผมปิด แล้วผมทำให้มันกลายเป็นกล่องครับ แล้วผมเอามันลง เอาชั้นหนังสือนี้ลงคืน คราวนี้ผมก็จะดึงกล่องมาไว้ ตรง นี้ได้ครับ เพราะว่าตัวทางนู้นอาจจะต้องมาไว้ตรงฝั่งเดียวกับมันนะครับ ฝั่งซ้าย ตัวทางซ้ายเอาสวิตช์ซ้ายนะ โอ้ผมลืมเอาไฟออกครับ โทษทีทุกคน โอเค อุ้ยพอดีเป๊ะเลย เป๊ะแบบเป๊ะสุดๆ ให้ตายเถอะ โอเคครับ มานี่หน่อย โอเค พอดีแบบสุดๆแล้วนะ นี่คือพอดีมากๆครับ แล้วพอเป็นอย่างนี้ ผมเอาลง โอเค อุ้ย <laughs> ให้ตายเถอะ คราวนี้ผมก็ปลอดภัยแล้ว โอเคครับ สบายใจละ <laughs> ให้ตายเถอะเกม โอเคครับ นี้ก็ต้องขึ้นไป ทำไมด้านหลังมีประติมากรรมอะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลยครับ นี่ไง กระโดดขึ้นมา สับคันโยก กระโดดกลับ แล้วก็ โอเค อาคารเป็นนกสีเขียวเหรอ ใช่ครับ อาคารนี้เป็นปากนกครับ เห็นไหม อย่าบอกนะนี่คือเขตบ้านของตัวเขียวอะฮะ ไอพี่นกหัวขวานเราอะครับ โอ้ใครอะ เอ้ย โว้ว เอ้า เอ๊ะเหมือนจะทำ แต่เหมือนไม่ทำ อ๋อก๊อปปี้การเดินเหรอ ทำเหมือนเราทุกอย่างอย่างนั้นเหรอ สุดทางก็จะไปไหนไม่ได้ เหมือนถ้าเขาล็อกใครแล้วเขาจะทำตามอย่างนั้นเลยครับ โอเคผมต้องทำให้เขาไม่ขวางทางผม โอเคครับแบบนี้น่าจะไม่ขวางแล้วครับ ถึงจะเดินมาแต่ก็ไม่ใกล้มากเกินไปครับ โอเคโอ้แต่ใกล้ชิบหายเลย <laughs> เฮ้ย มันลอกลายทั้งเกมเลยเหรอ เลื่อนไม่ขึ้นด้วย อ๋อโอเคผมเข้าใจละ ผมเข้าใจหลักการแล้วครับ ผมก็แค่ต้องเข้าใกล้เขาให้มากพอครับเพื่อโอเค ประมาณนี้มั้งครับไม่รู้อีก91ไม่ไหวครับก็คือพอเขาตั้งท่า มันเป็นระยะสุดท้ายเขาแล้ว โอเค โอเคพอเขาตั้งท่า เราก็อยู่ใกล้เขาแบบนี้ พอเราอยู่ใกล้มากๆเราเดินมา โอเคมันก็จะสุดครับ พอเป็นอย่างนี้ ได้แล้วโอ้คิดตั้งนาน <laughs> ลืมไปเลยเราก็ไปเบียดพี่เขาก็ได้นี่หว่า โอเคครับ โทษทีนะทุกคนสมองวันนี้ผมสมองช้าๆ โอ้เดินบนฮะ นี่เลื่อนลงมาล่างครับ เขาไม่สามารถกดสวิตช์ด้วยตัวเองได้ครับ แต่ดูจากลักษณะแล้วเขาก็อาจจะเป็น หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เรียกได้ว่าไม่ชอบแสงไฟเหมือนกันสิ่งประดิษฐ์ใต้พิภพนี้คงจะไม่ชอบแสงไฟเท่าไหร่ครับ โอเคผมหนีขึ้นบนแล้วฮะ พอมันหนีขึ้นบนมา พอมาตรงนี้เขาก็จะมีระยะห่างจากเขากับผม โอเคคราวนี้เราก็จะเดินหนีกันเอง พอเป็นอย่างนี้ผมก็ลงมาตรงนี้ได้สินะแล้วไปสุดทางเหมือนกัน ให้พี่เข้ามาตรงนี้ ไม่ใช่สิ ลืมไปว่าพี่เขากดสวิตช์ไม่ได้ครับ อย่าหัวเราะสิคนกำลังใช้สมาธิอยู่ ไอ้ตายเถอะนายนี่ โอเคถ้าผมขึ้นมาใช่ไหม อ้อนี่ไงผมก็ให้พี่เขาขึ้นมาสิครับ โอเคครับ โอเค ไปเซตให้พี่เขายืนอยู่ในระนาบเดียวกันกับเราก่อนครับ พอพี่เขาอยู่ในระนาบเดียวกันกับเราแล้ว ผมก็จะ เลื่อนขวาไปนิดนึง ให้พี่เขาไปยืนอยู่บนนั้น ให้ได้ โอเค ได้แล้วครับ ถ้าอย่างนั้นโอเคละ คราวนี้ผมก็จะมาตรงนี้ กดสวิตช์ให้พี่เข้ามา โอเค ผมอยากรู้ว่าพี่เขาจะอยากเดินเข้าแสงไฟไหม ไม่เดินครับ ใช่จริงด้วย ไม่ถูกกับแสงไฟหมดเลยครับ งั้นก็ ดูซิว่าแกเป็นอะไรกันแน่ อ๋อ ไม้ไอ้ที่แขวนเสื้อโค้ท อ๋อ นี่คือรูปร่างที่แท้จริง <laughs> รูปร่างที่แท้จริงของพี่เขาอย่างนั้นเหรอเนี่ย โอเคครับ น่าจะแอบส่องใครสักคนหนึ่งได้ เป่าฝักบัว เหมือนล่อเพื่อไม่ให้มาต่อสู้นะครับ สองก็เป็นเฮียเขาเป็นนักรบ อ๋อ สรุปคือนั่นคือหนังสติ๊กใช่ไหม อ่าฮะ ดูถ้าจะเป็นเหล็กนะ ว้าว ใช่กรงเล็บมันเป็นเหล็กนะ เอาหนังติ๊กหินไปยิงอะนะ ได้เหรอ <laughs> โอ้ให้ตายเถอะครับ ใจในการต่อสู้อ่ะ มีสูงก็จริง แต่ดูท่าว่าจะอาวุธจะไม่พร้อมนะ ไว้ใช้ในการควบคุมการเดินสินะ ถ้าอย่างนั้นก็แค่ เดินพร้อมกัน อ่ะฮะ พอเดินพร้อมกันแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ไม่ ไปเลย ไปก่อนเลย โอเค ผมต้องถอยหลังอีกนิดนึง โอเคครับ ถอยหลัง1 ก้าว ไม่สิ เดี๋ยวนะ ถ้าตอนผมสับสวิตช์ผมเดินได้แป๊บหนึ่งไหม ไม่ได้เลยครับ โอ้ สุดทาง แต่พี่เขาไม่สุดทางนะสิ เอ๊ะ ผมต้องอยู่ห่างเขาไกลโขเลยครับ เพื่อที่จะได้เดินคนละทิศกันได้ฮะ นี่ไกลไม่พอครับ เขาเกือบถึงสวิตช์แต่เขาถึงแสงไฟ ซึ่งสวิตช์ต้องเหยียบไว้ให้ได้เพราะผมจะได้ลงไปได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมดูรูปภาพก่อนแล้วกัน อู้อะไรอ่ะต้นไม้แห่งปัญญาเหรอครับนี่คือสิ่งที่เขาออกตามหาเหรอ เป็นต้นไม้ที่มีหนังสือเรื่องราวต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดครับ และดูเหมือนว่าตู้หนังสือที่เขาแบกมาด้วยเพื่อการนี้โดยเฉพาะครับ น่าสนใจนะ หรือว่าผมควรจะกลับไป เพราะถ้าผมกลับลงไปด้านล่างทางนี้ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเดินซ้ายได้อีกเท่าไหร่ แล้วผมก็เดินขวากลับมามันก็อยู่ที่เดิมนี่ครับ วิเกมนี้ดีฮะสามารถไปมาระหว่างด่านได้ครับ โอเคถ้าผมไปสุดอย่างเงี้ยแล้วผมกลับมาเขาก็จะไปกลับไปยืนอยู่ตรงกลางสินะ โอเคครับ เขากับเราห่างกันประมาณ2 ก้าวครับ ว่าผมต้องเข้าใกล้เขาอีก2 ก้าว 1 2นี่ไง ให้ตายเถอะ มันต้องรีครับ นี่ฉะนั้นไม่ไหวครับ โอเค ไปกันเถอะครับ มีรูปภาพกันนะครับ รูปภาพอันนี้ไหนมาดูซิมีคันโยกด้านล่างด้วยครับ อะไรอ่ะมนุษย์ท่ามกลางเผ่ามนุษย์นก ต้องเต้นตามสินะ เอาละทุกคนนี่คือเสียงจากช่วงตัดนะครับผมสังเกตว่าขาของเขาอ่ะเป็นนกเหมือนกันไม่ใช่มนุษย์ครับแต่เป็นมนุษย์นกที่กำลังไป ศึกษาเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์อื่นๆครับต้องขออภัยนะข้อมูลมาที่นี้ด้วยครับผมโอเคครับ โอเคโอเค โอเค อ่ะฮะ อ่า โอเคโอเคเข้าใจวัฒนธรรม มีนกป่าด้วย โอ้ผิด โอ้ยโดนเคาะหัวเลยโอ้เป็นเหมือนพิธีกรรมครับแค่นี้ใช่ไหม หรือว่าต้องมีต่อจนจบครับ อ่ะไหนมาลองดู อย่าเพิ่งง้างสิใจเย็น ไอตัวเล็กนี่มันจะง้างอย่างเดียวเลยเว้ย โอเคของจริงละ อือฮึ อ่า โอเคขึ้น ซ้าย โอเค ยังไม่ผ่านอีกเหรอ ลง บน บน ซ้าย ขวา เร็วอีกเหรอ โอเคผ่านแล้วแดนเซอร์ครับบทเราก็ชิเมนต์ โอเค อ๋อโอเคมีฉากจบด้วยฮะ ลงไปกันครับ โอ้ ไอด่านนี้ puzzle อะไรครับเนี่ย แต่ดูเหมือนจะเป็นอียิปต์นะฮะดูฉากเหมือนภาพฝาผนังของอียิปต์โอเคครับเดี๋ยวผมขอพัก part นี้เพียงเท่านี้ก่อนละกันถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับไว้เจอกันกับเกม Creaks ใน part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ